สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวพิจิก ลัคนาพิจิก แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ คลิปนี้นะคะแม่หมอก็จะมาทำนาย หัวข้อณตอนนี้เลยนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวพิจิกบ้างนะคะ เมื่อไหร่ก็ได้ที่คุณได้เปิดเข้ามาฟังคลิปนี้ นั่นแปลว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องมารับรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องรู้ก็ได้นะคะ ก่อนอื่นที่ เราจะไปฟังคำทำนายกันนะคะ แม่หมอก็ขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะคะ สิบวินาทีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบกลิ่นกุหลาบเป็นพิเศษนะ แม่หมอก็จะทำน้ำหอมค่ะ น้ำหอมกลิ่นกุหลาบนะคะ กุหลาบแดงกุหลาบขาว แล้วก็กุหลาบชมพูค่ะ แม่หมอรับประกันเลยว่าความหอมของแม่ความหอมของน้ำหอมแม่หมอนั้นนะคะ ระดับพรีเมียมเลยค่ะ กลิ่นหอมละมุนติดทนนานนะคะ แม่หมอก็จะมีแบบ ห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ เป็นขวดใส น่ารักขนาดนี้ ขนาด สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ เป็นเซตเลยใครที่สนใจนะคะ ที่อยากจะลองทั้งสามกลิ่นเลยเนี่ย แม่หมอก็จะมีเป็นเซตแบบนี้ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขนาด สามสิบมิลลิลิตร ก็ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ ห้าสิบมิลลิลิตร เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยแม่หมอแปะรายละเอียดช่องทางการสั่งซื้อไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ ไปไปดูกันค่ะชาวพิจิก พลังงานของคุณนะคะเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานของคุณ พลังงานของเพื่อนๆชาวพิจิกเป็นอย่างไรบ้างคะที่ไพ่อยากจะบอก ในตอนนี้เลยนะคะ ราชาถือดาบค่ะ โอ้มาทั้งราชาถือดาบแล้วก็ราชาถือเหรียญนะคะแปดถ้วย เดียมเพรส แล้วก็เก้าถ้วยค่ะ จริงๆต้องบอกว่าถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากเลยนะสำหรับเพื่อนๆชาวพิจิก คือราชาถือดาบเนี่ยบอกถึงความเก่งความแกร่ง ความกล้าหาญและความพยายามนะคะ แล้วก็ความมุ่งมั่นในเป้าหมาย แล้วก็เชื่อนะคะว่าบางคนเนี่ยพลังงานเนี่ยอยู่ในขั้นคิงเหรียญแล้วประสบความสำเร็จมีเงินมีทองนะคะ มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีมากๆ แต่บางครั้ง แต่บางครั้งคุณอาจจะยังเกิดความรู้สึกที่ไม่พอใจ คือจริงๆชีวิตอะมันก็ไม่ได้แบบต้องเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะสมบูรณ์แบบทุกทุกทุกเรื่องทุกอย่างเราอาจจะมีบางเรื่องบางราวในชีวิตที่ผิดพลาดล้มเหลว แล้วมันก็เป็นอดีตที่ฝังใจนะเมื่อกลับไปนึกถึงมัน คือคุณอาจจะคิดว่าชีวิตของคุณอะ น่าจะดีกว่านี้ สมบูรณ์แบบมากกว่านี้ ครบถ้วนมากกว่านี้ มีชีวิตที่ดีมากกว่านี้ คือจริงๆคุณติดอยู่กับสิ่งที่คุณไม่ได้มา แต่ว่าคุณน่ะลืมมองในสิ่งที่คุณมีอยู่ว่าชีวิตของคุณนั้น ตอนนี้มันดีเลิศขนาดไหนนะคะ คำว่า The Empress เนี่ยอาจจะเป็นอาจจะเป็นความหมายที่ว่าถ้าคุณได้ทุกสิ่งอย่าง หรือถ้าคุณไม่สูญเสียอะไรบางอย่างไปเนี่ย ชีวิตของคุณอาจจะดีกว่านี้ แต่ในปัจจุบันนี้ชีวิตของคุณก็คือเก้าถ้วย ความสุขที่เต็มเปี่ยม ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ย มัน มันทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีความสุขได้ ได้แบบ เอ่อ ล้นหลามเลยทีเดียวนะคะ ในตอนนี้ถ้าคุณมองเห็นมันนะ ในชีวิตของคุณเนี่ย โอเค คุณอาจจะมองว่า อ่า สมมติว่า คุณใช้ชีวิตมานะ ยกตัวอย่าง อย่างคิงถือดาบเนี่ย คุณอาจจะเคยมีเงินมีทองมาก่อน แล้วคุณอาจจะเคยแบบเหมือนกับว่า อ่า ผิดพลาดไป อาจจะโดนหลอกไป หรืออาจจะใช้อะไรบางอย่างที่บางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ตัวของคุณโดยตรง เช่น อ่า อาจจะมีคนเนี่ยมาหยิบยืมมาเอาเงินเอาทองของคุณไปนะคะ เป็นเงินก้อนใหญ่ เลยล่ะ แล้วเหมือนวันนั้นนะคุณต้องดิ้นใหม่ คุณต้องเริ่มต้นใหม่ จนวันนี้คุณกลายเป็นเศรษฐี คุณก็มีเงินมีทองแล้ว แต่ตัวของคุณเองเนี่ยยังยึดติดอยู่กับเงินก้อนนั้น หรืออะไรก็ได้นะ อันนี้แม่หมอ แม่หมอยกตัวอย่างเป็นเรื่องของการเงิน แต่มันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้ ความสัมพันธ์เก่าๆเงี้ย ถ้าคุณไม่โดน เอ่อ เอ่อ แย่งคนรักไป หรือคนรักของคุณเนี่ยเขา อ่า ไม่ทำร้ายความรู้สึกคุณ หรือเทคุณไว้ตรงนี้ ชีวิตของคุณเนี่ยอาจจะ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันสมบูรณ์แบบมากไปกว่านี้ บางทีคุณกำลังนึกถึงสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในชีวิตของคุณ แล้วถ้ามันยังอยู่ คุณกำลังคิดว่าถ้ามันยังอยู่เนี่ย มันคงดีกว่านี้ นะคะ ชาวพิจิกอาจจะรู้สึกแบบนี้ไหมพลังงานของคุณ แต่ขอให้คุณได้รู้ว่าจริงๆแล้วแค่คุณมองสิ่งที่มีอยู่ในชีวิตของคุณเนี่ย โอ้โห คุณก็ดีกว่าคนอื่นเขาเนี่ย โอ้โห เยอะแยะมากมายเหลือเกินนะคะ อ่า ถ้าเป็นในมุมมองของความรัก ถ้าคนคนหนึ่งเขาไม่ได้สามารถที่จะอยู่ในชีวิตของคุณได้ คุณก็อยู่ด้วยตัวของคุณเองได้ในตอนนี้ แล้วคุณก็อาจจะมีความสุขมากๆด้วยก็ได้ ถ้าเขายังอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ เขาอาจจะมันอาจจะไม่ได้สุขเท่าที่คุณสุขในตอนนี้ก็ได้ แต่ถ้าเป็นในกรณีที่คนคนหนึ่งเขาจากคุณไปแบบไม่มีวันกลับแบบนี้ค่ะ อันนี้แม่หมอก็ขอแสดงความเสียใจด้วยแน่นอน ถ้าเขาเป็นคนที่ดี เมื่อคุณได้นึกถึงเขา ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่กับคุณในตอนนี้ มันอาจจะเป็นชีวิตที่สมบูรณ์ เป็นชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่สุด ก็ได้ ก็ได้ค่ะนะคะ แต่ถ้าเขาคนนั้น เหมือนกับ ไม่ใช่คนที่ดีที่สุดสำหรับคุณ แล้วเขาออกจากชีวิตของคุณไปเนี่ย ก็ขอให้คุณได้รู้ว่าตอนนี้ชีวิตของคุณเนี่ยสมบูรณ์แบบเพอร์เฟกต์แล้ว แต่ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินการทอง ถ้าคุณไม่สูญเสียเงินก้อนนั้นไป คุณอาจจะไม่ มีแรงฮึดที่จะทำให้ตัวของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้เป็นเศรษฐีได้มีเงินมีทองมากมายขนาดนี้ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันผ่านไปแล้วนะคะ ขอให้คุณปล่อยวาง อย่าไปยึดติดอยู่กับมัน วันนี้ขอให้คุณมองเห็นความสุขและสิ่งที่คุณมีอยู่ณปัจจุบันนี้แล้วคุณจะรู้สึกว่าชีวิตคุณเนี่ยจะมีความสุขได้อีกหลายร้อยเท่าเลยนะคะอ่ะไปดูกันนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวพิจิกบ้าง ห้าดาบค่ะ The Sun โอ้ สวยงามนะคะ เจ็ดถ้วย The Death แล้วก็สามเหรียญนะคะ ไพ่อยากจะบอกว่าคุณรู้ตัวไหมว่าคุณเป็นคนที่เก่งแล้วก็แกร่งมากๆ คุณเป็นด้วยความที่ว่าคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา โอเค คุณรู้แหละว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ย ถ้าคุณไม่สูญเสียตรงนั้นไปจุดนั้นไปเนี่ย คุณอาจจะดีมากขึ้นกว่านี้ แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ คุณต้องเปลี่ยนความคิดสมัย ไม่ว่าคุณจะคิดอย่างไรก็แล้วแต่ขอให้คุณได้รู้ว่า อย่าไปนึกถึงสิ่งที่มันไม่สามารถอยู่กับชีวิตของคุณได้ สิ่งสิ่งนั้นมันผลักดันให้คุณต่อสู้ ผลักดันให้คุณไม่ยอมแพ้กับโชคชะตา แล้ววันนี้เมื่อคุณได้ไพ่เดอะซันเนี่ย บ่งบอกถึงความสำเร็จที่สวยงามในชีวิตของคุณ ความสุขความโชคดี สิ่งดีๆนะคะ เหมือนคุณได้เจอกับฟ้าหลังฝน ถ้าสิ่งนั้นยังอยู่กับคุณ หรือเงินก้อนนี้ยังอยู่กับคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ่อ คุณอาจจะมีแค่นั้น ตอนนี้เชื่อนะคะว่าเพื่อนๆชาวพิจิกหลายๆคนเนี่ย ถ้าเป็นในเรื่องของการเงิน คุณอาจจะมีเงินมากกว่าเงินที่คุณสูญเสียไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีเสมอ เพราะมันผลักดันให้คุณเนี่ยมาในจุดที่เป็นเดอะซัน ดีกว่าและดีกว่าและดีกว่า สิ่งเดิมๆในชีวิตนี่คือสิ่งที่คุณต้องตระหนักและก็มองเห็นในชีวิตของคุณในตอนนี้ว่ามันเลิศขนาดไหน เลอค่าขนาดไหน สว่างไสวขนาดไหน ชีวิตสวยงามขนาดไหนนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกว่าคุณยังมีอะไรอีกมากมายในชีวิตของคุณเนี่ยที่มันน่าตื่นเต้นท้าทายนะคะ ตามอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าเออมันคือความสุขของคุณอ่ะ คุณต้องก้าวก้าวก้าวต่อไป แล้วก็ทำอะไรบางอย่างให้มันเกิดความสุข ไม่อย่าไปยึดอยู่กับ อดีตที่มันไม่สามารถที่จะหวนกลับมาได้แล้ว จงลืมมันไปนะในเรื่องของอดีตเดทให้มันจบไปให้มันตายไป ให้มันแบบว่าเออเหมือนกับ อย่าไปนึกถึงมันเนาะเออสมมติว่าเอออย่างคนที่เออโอเคเขาอาจจะเคยเป็นคนที่ดีในชีวิตของคุณแล้วเขาได้จากคุณไปแล้วเนี่ย คุณก็จงเอ่อเหมือนกับเรียกว่า อุทิศส่วนบุญแล้วก็กุศลนะคะ อธิษฐานให้เขา ทำบุญให้เขา ให้เขาเนี่ยได้ไปสู่ในภูมิภพที่ดีนะคะ แต่ชีวิตของคุณนั้นก็ต้องดำเนินต่อไป อันนี้ก็ต้องทำใจเนาะ มันเป็นเรื่องของคำว่าสัจธรรมของชีวิต เราก็ต้องทำใจให้ได้นะคะ รู้ว่ามันเจ็บปวดกับการที่สูญเสียคนที่รักไปนะว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องยอมรับความจริง แม้กระทั่งตัวเราก็ไม่สามารถที่จะ เอ่อก้าวข้ามตรงนี้ไปได้หรอกค่ะนะคะ ตัวเราเองเมื่อถึงเวลาเราก็ต้องจากโลกนี้ไปเหมือนกัน ให้คุณคิดถึงเรื่องของความเป็นจริงนะคะ มันคือเรื่องสัจธรรม เอ่อ ความจริงในชีวิตเนี่ย มันอาจจะช่วยบรรเทาแล้วก็เยียวยาให้คุณนั้น ดีขึ้น แล้วก็ยอมรับได้มากขึ้น สิ่งที่คุณจะทำได้ในตอนนี้ก็คือ เอ่อ การสร้างบุญสร้างกุศล แล้วก็ส่งพลังงานดีๆ ส่ง เอ่อ บุญกุศลให้กับเขาไปนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ อืม มันเหมือนกับคุณลืมมันไปซะเถอะ อย่าไปนึกถึงมันเลย ให้รู้สึกว่าเรื่องนั้นสิ่งนั้น มันหายมันตายไปจากชีวิตของคุณซะ แค่นั้นเอง เพราะชีวิตของคุณเนี่ยสามเหรียญนะคะ ไพ่อยากจะบอกว่าคุณยังมีโอกาสดีๆในชีวิต เรียนรู้สิ่งใหม่ๆในชีวิต หาเงินหาทองได้มากกว่าเดิมตั้งหลายๆเท่าตัวนะคะ เอ่อ คุณยังสร้างคุณค่าให้กับชีวิตของคุณยังสนุกสนาน ปลดปล่อยตัวเองให้มาสู่โลกใบใหม่ ได้แล้วคุณต้องพบเจอกับสังคมใหม่ๆ คนใหม่ๆ การเรียนรู้ใหม่ๆ คุณไม่ควรจมปลักอยู่กับอดีตนะคะ นี่คือสิ่งที่เพื่อนๆชาวพิจิก ต้องกลับมามอง ต้องกลับมาโฟกัสที่ตัวเองได้แล้ว กับสิ่งที่คุณมีอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ เชื่อว่า ความสุขมากมายเลยในชีวิตของคุณ อ่ะ มีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกเพิ่มเติมคะชาวพิจิก โอ้โห ราชินีเหรียญชีวิตคุณไม่ธรรมดานะ ชีวิตคุณไม่ธรรมดาหรอกค่ะ นะคะ หกไม้เท้า ราชาไม้เท้าคุณดูสิ คุณต้องกังวลอะไรในตอนนี้นะคะ ไพ่จักรพรรดิ เนี่ยไพ่คุณขึ้นมาดีๆทั้งนั้นเลยเนี่ยอะสิ่งที่คุณจะต้องรู้นะคะ คือ ตอนนี้ชีวิตของคุณนะหรืออนาคตที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะนะคะ ถ้าคุณปล่อยวางเรื่องเรื่องอะไรบางอย่างที่มันติดอยู่ในใจของคุณเนี่ยได้นะคะ ที่มันติดอยู่ในใจของคุณได้เนี่ยคุณจะมีความสุข คุณจะเห็นว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันสมบูรณ์แบบแค่ไหน นะหกไม้เท้าชัยชนะและความสำเร็จขึ้นมากับเดอะซันเนี่ยหกไม้เท้าชัยชนะและความสำเร็จแถมขึ้นมากับคิงเหรียญด้วยเนี่ย คือตอนนี้ชีวิตของคุณนั้นเลิศเลอแล้วก็ perfect ขนาดไหนแล้วนะ แล้วคุณยังมีเรี่ยวแรงที่คุณจะไปต่อกับชีวิตแบบ มีพลังที่จะไปต่อขับเคลื่อนมีแรงบันดาลใจอะคุณยังทำสิ่งดีๆในชีวิตได้อีกเยอะแยะไปหมดเลยชีวิตที่เหลืออยู่ เพราะฉะนั้นจงก้าวต่อไปนะคะไพ่จักรพรรดิบ่งบอกถึงความสำเร็จในหน้าที่การงาน ในตำแหน่งอาชีพการงานของคุณหนึ่งคุณอาจจะได้เป็นผู้บริหาร อาจจะได้เป็น ซี อี โอ นะคะ ระดับสูงเลยนะคะ สูงสุดใน ในที่ทำงานของคุณเลย หรือว่าคุณเป็นข้าราชการอย่างเงี้ย รับราชการอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะได้อยู่ในตำแหน่งแบบก้าวไปสู่ความสำเร็จในชีวิตของคุณอะนั่นแหละ ถ้าคุณไม่แบบเขาเรียกว่าปลดล็อกในใจของคุณได้นะ คุณชีวิตของคุณเนี่ยจะยิ้มแย้มแจ่มใส คุณจะยิ้มออก คุณจะสดชื่น คุณจะมีความสุข ปลดปล่อยอดีตที่มันทำให้คุณเนี่ย ที่มันทำให้คุณเนี่ยเขาเรียกว่ายิ้มยากอะ่ะ เป็นเสือยิ้มยากอะ่ะ เป็นคนที่ยิ้มยาก หน้าตาแบบมันเหมือนกับบางทีมันยิ้ม พอพอเรามีอดีตอยู่ในใจเราก็ไม่อยากยิ้มให้คนนั้นคนนี้ แต่พอคุณยิ้มได้ คุณมีความสุขพลังงานแห่งรอยยิ้มของคุณ พลังงานแห่งความสุขของคุณเนี่ย ก็จะส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนคุณเนี่ย นะคะ ไปในทิศทางที่เจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองได้มากกว่านี้ เรียกว่าบางทีนะ เราต้องเปิดโลกเปิด ออร่านะคะ ในตัวของตัวเอง รอยยิ้มเนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นใบเบิกทางที่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่า เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเสียไปแล้ว อะไรที่มันอะไรไปแล้ว เราอย่าไปโกรธ เราอย่าไปแค้นนะคะ ชีวิตมันต้องเดินหน้า แค่คุณปลดล็อกเรื่องเดียวนี้นะในชีวิตของคุณนะ โอ้คุณจะทะยานได้ไปอีกไกลเลย คุณยังมีแรงบันดาลใจ คุณยังมีไฟ คุณยังแบบเหมือนกับก้าวต่อไปในชีวิตของคุณเนี่ย ในวันข้างหน้าเนี่ย มีอะไรที่คุณจะต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยนะคะ ในชีวิตของคุณนะ อ่ะมาดูใต้สำรับกันนะคะ ใต้สำรับของคุณเนี่ยได้ไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่อยากจะบอกว่าเมื่อคุณปรับ energy ของคุณได้ เมื่อคุณเปิดพลังงานของคุณได้อย่างเต็มที่นะคะ ลืม คือเรียกว่าปล่อยวางดีกว่า เรา มันลืมไม่ได้หรอก ไอ้เรื่องของการลืมเนี่ย แต่ถ้าคุณปล่อยวางเรื่องลบๆ เรื่องที่คุณสูญเสียไป เรื่องการเงินหรือเรื่องความรักหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นปมในใจของคุณได้นะ ถ้าคุณปลดล็อกได้นะ เท่ากับว่าคุณจะมีสิ่งดีๆมาทดแทน เช่น เงินก้อนใหญ่ โอกาสดีๆ โชคลาภก้อนใหญ่ สิ่งดีๆ ฟลุกๆ ที่กำลังจะรอเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่คุณไม่เคยยิ้มเลยอ่ะ แต่คุณไม่เคยยิ้มต้อนรับมันเลยอ่ะ แต่ถ้าคุณมีรอยยิ้ม ใบหน้าที่สดใส ออร่าของคุณเปิดนะคะ ออกมาเนี่ย โชคลาภก้อนนี้เนี่ย สิ่งดีๆเนี่ยรอคุณอยู่ เพราะฉะนั้นถ้า energy ของคุณตรงนะคะ บอกได้เลยว่าหลังจากที่คุณเข้ามารับฟังคลิปนี้ ขอให้คุณเป็นคนที่หัดมา หัดนะคะ หัดยิ้ม อ่า หัดยิ้มได้แล้วยิ้มให้กับตัวเอง ฝึกยิ้มให้กับตัวเอง รอยยิ้มของคุณนั้นสำคัญกับการเติบโต สำคัญกับ เขาเรียกว่าสำสำคัญกับการพัฒนาตัวเอง การเจริญรุ่งเรืองในชีวิต แล้วก็มันเหมือนกับเป็นรอยยิ้มที่เปิดโอกาสให้สิ่งดีๆ โชคลาภและความโชคดี หรือคนดีๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตของคุณได้ด้วย เพราะฉะนั้น จงยิ้มค่ะเพื่อนๆชาวพิจิกนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วค่ะ